ไปออกไปจากชายฝั่งของจังหวัดสงขลากลางท้องทะเลของอ่าวไทยแท่นผลิตก๊าซธรรมชาติซึ่งประกอบด้วยหลุมผลิตก๊าซนับร้อยๆหลุมเรื่องจักกำลังทำงานตลอด24ชั่วโมงเพื่อนำก๊าซธรรมชาติกว่า500ล้านลูกบาทตุตขึ้นมาในแต่ละวัน แต่เมื่อย้อนอดีตกลับไปหลายสิบล้านปีก่อนในขณะที่อ่าวไทยยังคงเป็นแผ่นดินส่วนหนึ่งของทวีปเอเชียแผ่นดินส่วนนี้ประกอบขึ้นด้วยภูเขาที่ราบและหนองบึงซึ่งถูกปกคลุมด้วยแมกไม้นานาชน,น,นิด ตามแอ่งน้ําน้อยใหญ่ในบริเวณนี้จึงกลายเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์หลายชนิดเพราะอุดมไปด้วยพืชน้ําและสาหร่ายขนาดเล็กสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ได้เจริญเติบโตและล้มตายไปตามวัฏจักรของมัน ซากพืชและสัตว์ต่างก็ทับถมกันและจมลงสู่ใต้พิภพเป็นเวลานาน,านภายใต้พื้นโลกซากที่ไร้ชีวิตเหล่านี้จะถูกย่อยสลายโดยสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กจำพวกแบคทีเรียที่เจริญอยู่ได้แม้ในสภาพที่ไม่มีออกซิเจนเลยและเมื่อผนวกับความร้อนใต้พิภพด้วยแล้วทำให้ซากพืชและสัตว์แปรสภาพไปเป็นสารประกอบไฮโดรคาร์บอนที่รู้จักกันในนามของปิโตรเลียม แม้ในการต่อมาพื้นโลกจะมีการเปลี่ยนแปลงและทะเลก็หนุนเข้ามาท่วมแผ่นดินส่วนของอ่าวไทยแล้วพิโตรเลียมก็ยังคงนอนสงบนิ่งอยู่ใต้พื้นท้องทะเลนี้เองนับตั้งแต่เกิดวิกฤตการน้ำมันของโลกเมื่อปีพุทธศักราช2522เป็นต้นมาก็ทำให้เกิดความตื่นกลัวทางด้านพลังงานขึ้นทุกประเทศพยายามสอบแสวงหาแหล่งพลังงานของตน เพื่อทดแทนการนำข้าน้ำมันจากกลุ่มประเทศผู้ผลิตน้ำมันเป็นสินค้าออกหรือโอเปกในช่วงเวลานั้นเองประเทศไทยก็ค้นพบแหล่งพลังงานอย่างอื่น <î ss> เช่นพลังงานความร้อนใต้ที่บิบ แต่แหล่งพลังงานที่กลายเป็นจุดกำเนิดของความชั่วช่วงชัชวาลของประเทศก็คือปริโตรเลียมกลางทะเลเพียงเวลา5ปีในการสำรวจโดยบริษัทยูเนียนออยหรือในเวลาต่อมาเป็นที่รู้จักกันในนามของบริษัทยูโนแคลทยแลนจำกัด ก็พบแหล่งก๊าซธรรมชาติที่มีปริมาณในเชิงพาณิชย์เป็นครั้งแรกในประเทศไทยเมื่อปีพุทธศักราช2516และได้รับการตั้งชื่อในภายหลังว่าเอราวันหลังจากนั้นก็พบแหล่งก๊าซในสัมปทานแปลงอื่นๆด้วยเช่นแหล่งบันพศสตูลปลาทองและกระพง อาวไทยของเราจึงไม่เพียงแต่จะเป็นแหล่งกําเนิดของทรัพยากรประมงเท่านั้นแต่ยังเป็นขุมพลังอันมหาศาลของประเทศอันเป็นพื้นฐานของการขยายตัวทางเศรษฐกิจของไทยเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุดถูกกระดมเข้ามากลางทะเล เพื่อสร้างอุตสาหกรรมก๊าซธรรมชาติขึ้นในอ่าวไทยแท่นผลิตก๊าซกว่า40แท่นตั้งประงานอยู่กลางทะเลเพื่อนำปิโตรเลียมซึ่งก็คือก๊าซธรรมชาติขึ้นมาจากใต้ท้องทะเลส่งต่อไปยังแท่นผลิตกลาง ที่นี่ก๊าซธรรมชาติจะถูกนำไปผ่านขั้นตอนต่างๆในขบวนการผลิตเพื่อแยกเอาก๊าซและน้ำออกจากกันก่อนที่จะนำส่งไปขายให้การปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยต่อไปแท่นผลิตต่างๆเหล่านี้กระจายอยู่ตามแหล่งก๊าซ5แหล่งที่กลายเป็นเครือข่ายที่กว้างขวางกลางอ่าวไทย ท่อส่งก๊าซซึ่งมีความยาวถึง425กิโลเมตรทำหน้าที่นำก๊าซจากแหล่งผลิตต่างๆในอ่าวไทยมาขึ้นฝั่งที่โรงแยกก๊าซมาบตาพุทธในจังหวัดระยองหน้าที่นี้ก๊าซธรรมชาติที่ประกอบด้วยวัตถุดิบที่มีค่าทางอุตสาหกรรมปิตโตรเคมีจะผ่านกระบวนการแยกองค์ประกอบที่ต้องการเพื่อนำไปใช้ในอุตสาหกรรมต่างๆ และที่สำคัญคือนำไปใช้เป็นพลังงานทดแทนการนำข้าน้ำมันจากต่างประเทศได้ถึง27ขณะนี้กระแสะไฟฟ้าที่ผลิตได้กว่าครึ่งหนึ่งใช้ก๊าซธรรมชาติจากอ่าวไทยเป็นเชื้อเพลิงอิสรภาพทางพลังงานของไทยเกิดขึ้นได้โดยความมุ่งมั่นทำงานของกลุ่มคนที่ต้องใช้ชีวิตอยู่กลางท้องทะเลห่างจากครอบครัวกว่า200กิโเมตร เขาต้องจากลูกเมียและครอบครัวที่โอปุ่นเพื่อใช้ชีวิตอยู่บนแท่นผลิตกลางทะเลทำหน้าที่ดูแลอุปกรณ์ที่ควบคุมการทำงานด้วยเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์เกือบทั้งหมดบนแท่นผลิตเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายทั้งจากกรมทรัพยากรธรณีการปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยและบริษัทยูโนแคลไทยแลนด์ ต่างก็ร่วมแรงร่วมใจกันทำงานเพื่อผลิตกา๊าซธรรมชาติขึ้นมาใช้ประโยชน์ต่อการพัฒนาประเทศเพราะว่าการผลิตก๊าซจะต้องดำเนินไปตลอด24ชั่วโมงพนักงานบนแท่นผลิตจึงต้องปลัดเวรกันทำงานผัดละ12ชั่วโมงพวกเขาสำนึกอยู่ตลอดเวลาว่าอุปกรณ์ทุกชิ้นที่อยู่เบื้องหน้ามีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เพราะหากเกิดความผิดพลาดขึ้นเพียงเล็กน้อยก็อาจหมายถึงความสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินที่ประมาณค่าไม่ได้แม้ว่าจะเป็นเวลาพักผ่อนหรือออกเวรแต่หากเกิดปัญหาขึ้นพวกเขาก็ต้องพร้อมที่จะกลับมาช่วยกันแก้ไขชีวิตบนแท่นผลิตกลางทะเลจึงเป็นชีวิตที่ต้องตื่นตัวอยู่เสมอ ทางทะเลที่ต้องแบกภาระความรับผิดชอบอันใหญ่หลวงเช่นนี้จึงเป็นแรงกดดันต่อพนักงานบนแท่นผลิตอยู่ไม่ใช่น้อยอในช่วงเวลาหยุดพักงานอย่างนี้ภายในห้องอาหารที่อยู่บนแท่นที่อยู่อาศัยจะมีอาหารนานาชนิด ทั้งอาหารไทยและอาหารฝรั่งที่ปรุงแต่งด้วยพ่อครัวฝีมือดีเพื่อบริการแก่พนักงานทุกคนแต่สำหรับผู้ที่มีภารกิจต้องไปทำงานบนแท่นผลิตก๊าซซึ่งอยู่ห่างไกลออกไป พวกเขาจำเป็นจะต้องนำอาหารติดตัวไปด้วยที่อยู่ใกล้ก็เดินทางด้วยเรือซึ่งเป็นพาหนะที่สำคัญของคนบนแทน่นเพราะนอกจากจะใช้เดินทางไปยังแท่นต่างๆแล้วยังใช้ขนส่งสิ่งของได้ทีละมากๆแต่หากแท่นผลิตใดอยู่ห่างไกลออกไปและมีลานจอดเฮลิคอปเตอร์พวกเขาก็อาจจะเดินทางไปทำงานด้วยพาหนะชนิดนี้ เพราะมีความรวดเร็วกว่านอกจากช่วงเวลาการทำงานปกติแล้วพนักงานทุกคนจะต้องฝึกฝนทบทวนขั้นตอนของระบบความปลอดภัย และการเอาตัวรอดหาเกิดอุบัติเหตุขึ้นซึ่งอาจจะเป็นการพลัดตกน้ำการเกิดไฟไหม้หรือภัยธรรมชาติที่ทำให้ต้องสละแทนเสียงสัญญาณแต่ละ,ะชนิดจะบอกให้พนักงานทุกคนรู้ว่าเกิดเหตุร้ายอะไรขึ้นบนแทน่น ทุกคนจะต้องเตรียมพร้อมและหากจะต้องมีการสละแท่นเกิดขึ้นอาหารยารักษาโรคจะถูกนำไปไว้ในเรือหนีภายไฟเบอร์ที่อยู่ตามจุดต่างๆของแทน่น และมันก็พร้อมที่จะนำทุกชีวิตในเรือแล่นฝากเลี้ยวคลื่นออกไปในท้องทะเล แม้ว่าจะมีระบบความปลอดภัยที่ดีและบนแท่นจะได้รับข่าวสารเกี่ยวกับสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอยู่ตลอดเวลาแต่ชีวิตที่อยู่กลางท้องทะเลเช่นนี้ก็หลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับคลื่นล้มที่ป่นป่วนกลางทะเลไม่ได้ผมกลัวอยู่อย่างหนึ่งก็คือเรื่องพายุผมมีความรู้สึกขนาดคลื่นขนาด,นาดปานกลางนะไม่ใหญ่แพลตฟอร์มเริ่มแกว่งแล้ว คือว่าการที่ว่าเราไปเจอมรสุมเนี่ยเท่ากับว่าเราผจญภัยอยู่อย่างนะการกระโดดลงเรือหรือการขึ้นจากเรืออันตรายมากครับพวกผมเนี่ยทำกัน12ชั่วโมงก็ต้องมีเพชเชื่อบ้างจากเจ้านายบ้างจากเพื่อนร่วมงานบ้างคือเราก็รีแลกไปเรื่อยสําหรับผมนะผมเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วแต่ถ้าเราไม่ภาวะผบองเรื่องครอบครัวเราก็ทํางานได้ดีทีนี้ตอนนี้บริษัทก็ให้สวัสดิการเราอย่างสวัสดิการเกี่ยวกับการโทรศัพท์อะไรพวกนี้ หลังจากสองทุ่มครึ่งนงเราสามารถติดต่อทางบ้านได้กนลสิบนาทีผมว่าดีในช่วงเวลาเลิกงานจึงมีกิจกรรมเพื่อผ่อนคลายความตึงเครียดหลายคนพอใจที่จะออกกำลังกายให้ได้เหงื่อจากการเล่นฟุตบอลหรือวิ่งออกกำลังกายบนดาดฟ้า ก็เล่นกีฬาในร่ม และหลายคนก็พอใจที่จะได้ดูวิดีโอที่มีอยู่มากมายมออมแต่สำหรับผู้ที่มีครอบครัว พวกเขาก็จะพากันมาเข้าคิวเพื่อจะได้มีโอกาสติดต่อกลับไปยังบ้านของตนเาะจเอาอะไรมั่งอ่ะปลาปลาขึ้นไหมนี่ปลาจะไปซื้อะไรเอาตุเรียนน้องจะกินตุเรียนเออปลาซสืออะไรตะเก้งน้องกินได้หมดนะแม้ว่าจะอยู่กลางท้องทะเลแต่พวกเขาก็ไม่ถูกตัดขาดจากโลกภายนอกเสียเลยทีเดียว ระบบสื่อสารผ่านดาวเทียมที่การสื่อสารแห่งประเทศไทยมาติดตั้งไว้ให้ทำให้การติดต่อระหว่างผู้ปฏิบัติงานกลางทะเลและสำนักงานบนบกเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็ว oh, okay. no โดยเฉพาะเป็นเสมือนสายใยที่เชื่อมโยงพนักงานทุกคนไว้กับครอบครัว <Okay. S 1> ของพวกเขาด้วย และสิ่งนี้คือแรงใจที่จะทำให้พวกเขาสามารถทำงานในหน้าที่ที่ต้องใช้ความรับผิดชอบอย่างสูงบนแท่นผลิตนี้ได้ถึงแม้ว่าปิตโตรเลียมในรูปของก๊าซธรรมชาติที่ผลิตจากแท่นเหล่านี้จะมีปริมาณมากเพียงพอในระดับหนึ่งแล้วแต่งานสำรวจหาแหล่งก๊าซธรรมชาติใหม่ๆยังคงดำเนินต่อไป กลางทะเลที่ไม่ไกลไปจากแท่นผลิตกา๊าซงานขุดเจาะก็กำลังดำเนินอยู่ท่อเหล็กยาวนับเป็นกิโลเมตรถูกย่อนลงไปใต้ทะเลเพื่อขุดเจาะหาแหล่งก๊าซใต้แผ่นดินของอ่าวไทยอีกครั้งหนึ่ง ก็เป็นงานที่ต้องใช้ทั้งแรงกายและประสบการณ์พนักงานและผู้เชี่ยวชาญจากทุกมุมโลกก็มารวมกันอยู่ที่นี่การทำงานทุกขั้นตอนจะต้องประสานก,กันโดยไม่มีข้อผิดพลาดและด้วยความชำนาญและประสบการณ์นับสิบปีพวกเขามั่นใจว่าใตา้หัวจาดที่อยู่ลึกลงไปนั้น จะต้องพบก๊าซธรรมชาติที่มีปริมาณมากพอในเชิงพาณิชย์อย่างแน่นอน เมื่อครบกำหนดเวลา14วันของการทำงานกลางทะเลวันที่ทุกคนรอคอยก็มาถึงเมื่อเฮลิคอปเตอร์พาหนะสำคัญร่อนลงจอดก็เป็นสัญญาณว่าอีกเพียงไม่กี่ชั่วโมงพวกเขาก็จะได้กลับไปสู่ความอบอุ่นของครอบครัว 4วันพวกเขาจะกลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งงานเจาะสำรวจยังคงดำเนินอยู่ต่อไปผลงานของพวกเขาก็คือความมั่นคงทางพลังงานของประเทศ